ถูกบอกเลิก พอได้ยินเหตุผลที่ถูกบอกเลิก
เพื่อตัวเอง เพื่อคนอื่น
เวลาเมาท์กับเพื่อน เวลาโดนเพื่อนเมาท์
แม่ อยากได้ลูกสาว แม่ มีลูกคนเดียว
อายุ30แล้วยังโสด
ดื่มให้กับทุกความรู้สึก น้ำแร่เพอร่า Feel so good.